สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นปีโป้นมเปรี้ยวนะคะ จะทำเป็นเค้กวันเกิด หรือจะทำเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำวุ้นปีโป้นมเปรี้ยวกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนผสมนะคะ วุ้นปีโป้นมเปรี้ยวว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่าง แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นปีโป้นะคะ ซื้อมา1ห่อค่ะ มีหลากหลายสีมากเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ ใช้เป็นรสอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นผงวุ้นนะคะ คุณแม่ใช้ตานางกวักค่ะ ส่วนผสมก็ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะมานำนมเปรี้ยวนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ รสอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ นำนมเปรี้ยวนะคะ มาใส่ชามผสมค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำผงวุ้นนะคะ ลงไปใส่ค่ะ จากนั้นก็คนให้ละลายเลยนะคะ พอคนผงวุ้นให้ละลายเสร็จแล้วเราก็จะพักวุ้นไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้วุ้นของเราอิ่มตัวค่ะ ค่ะ ก็ระหว่างที่รอผงวุ้นของเราอิ่มตัวนะคะ เราก็จะมาแกะปีโป้รอกันเลยค่ะ ก็เราก็สามารถใส่ในชามภาชนะตามความต้องการได้ จะเป็นทรงเหลี่ยมทรงกลมนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็พักวุ้นครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะนำมาตั้งเตาเลยนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางเสร็จแล้วคุณแม่ก็จะหมั่นคนตลอดนะคะ เพื่อให้วุ้นเขาไม่ติดก้นหม้อนะคะ ก็จะหมั่นคนตลอดค่ะ ค่ะหลังจากที่คุณแม่ก็ต้มมาได้สักพักนะคะ หม้อก็เริ่มเดือดพล่านแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาเช็คดูนะคะว่าผงวุ้นของเราละลายไปหมดหรือยังนะคะ โดยใช้ทัพพีนะคะ ตักขึ้นมาดูนะคะ ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมาตรงทัพพีนะคะ แสดงว่าผงวุ้นของเราละลายไปหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดแก๊สนะคะ ไปเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้กันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่คุณแม่ก็ช้อนฟองออกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็จะพักไว้เพื่อให้วุ้นเขาเซตตัวนะคะ ประมาณ 30 นาที พอครบเวลาเสร็จแล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นอีกทีนะคะ เป็นเวลาอีก 30 นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นเขาเซตตัว ค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็นำวุ้นไปแช่ตู้เย็นนะคะ เป็นเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาตัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาวุ้นของเราตัดเป็นชิ้นได้ตามความต้องการเลยนะคะ จะทำเป็น ของขวัญปีใหม่ หรือจะทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เช่นกันค่ะ เนื้อวุ้นของเราก็จะไม่แข็งจนเกินไป จะไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ